สำหรับคนที่เพิ่งหัดขับรถนะคะ หรือว่าจะไปสอบใบขับขี่นะ คือเพิ่งหัดขับรถเนี่ยก็มีความรู้เรื่องกฎจราจรได้นะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องกฎจราจรเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่ มือใหม่ อยากไปสอบใบขับขี่นะคะครูจะแนะนำแอปนี้นะคะสำหรับ เตรียมตัวนะคะ ทำข้อสอบไปสอบใบขับขี่ หรือเราจะอ่านเพื่อเป็นความรู้ก็ได้ หรือถ้าเรา เหมือนว่าไปเรียนมาแล้วเคยมีใบขับขี่แล้วแต่เรื่องกฎจราจรเราลืมไปหมดแล้วหรือไม่รู้เลยไม่เข้าใจเลย เราจะมาหาความรู้ในแอปนี้ได้นะคะ นักเรียนของครูเนี่ย สอบใบขับขี่นะคะ สอบผ่าน 50 เต็มเนี่ยเยอะมากเลย จากการทำแอปนี้นะคะ แล้วก็ถึงไม่ได้ 50 เต็มอ่ะแต่ก็ยังไง 47 48 48 49 นี่ได้แน่ๆนะคะ นอกจากว่าจะขี้เกียจทำนะคะ นักเรียนครูก็จะไม่ผ่านตรงนี้ไปอ่ะนี่ครูจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ เข้าไปตรง Play Store โทรศัพท์ทั่วไปนะคะ Play Store กด Play Store พิมพ์นะคะคำว่าสอบใบขับขี่แค่นี้ก็ขึ้นแล้วนะคะ สอบใบขับขี่ เนี่ย65ก็ได้สอบใบขับขี่65เนี่ย แตะเข้าไปนี่เห็นไหมคะมันก็จะเป็นหน้าตาสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกค่ะ ของครูนะโหลดไว้แล้วครูก็เปิดได้เลยนะคะ มันจะมีอยู่ที่หน้านี่ครูบอกวิธีสำหรับคนอยากทำเองนะคะเผื่อใครทำไม่เป็น มันเป็นวิธีง่ายๆนะคะ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตก็พอเสร็จแล้วน้องก็เข้าหน้าจอนี้นะคะ หน้าจอนี้ปุ๊บพอกดเข้ามาในแอปนะคะ จะเป็นนี้ตะลุยข้อสอบเรากดเข้าไปเลยตะลุยข้อสอบปุ๊บ อันนี้สำหรับฝึกทำนะคะ ปิดไปมันจะมีโฆษณาอะไรขึ้นก็ช่างนะคะ กดคำว่าปิดค่ะ นี่มันก็จะเข้ามาตรงนี้ ทีนี้ไอ้หมวดกฎหมายว่าด้วยรถยนต์จักรยานยนต์ทางบกทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นหมวดหมู่นะเราไม่เอา ถ้าเราสอบจริงๆอ่ะข้อสอบเราจะมี50ข้อนะคะ เราจะต้องทำ50ข้อให้แล้วก็ทำให้ได้45ข้อขึ้นไปนะคะ ถึงจะผ่านนะคะ45ข้อขึ้นไปถึงจะผ่าน ถ้าได้44ก็คือตกสอบแบบผีไม่ผ่านนะคะแล้วกดตรงนี้เลยค่ะตะลุยข้อสอบ คลิกเลย50ข้อนะคะเสร็จแล้วก็จะมาอย่างเงี้ยค่ะมี 1/50 ก็คือมีทั้งหมด50ข้อแล้วก็ทำทำทำไปเรื่อยพอถึงข้อสุดท้ายนะคะเขาก็จะเฉลยมาให้เรานะว่าเราได้คะแนนทั้งหมดกี่คะแนน อันนี้ครูทำตัวอย่างให้ดู ข้อใดผิด กอไก่ห้ามแซงซ้ายในที่ห้ามแซงซ้าย ครูจะแนะนำนะเวลาอ่านเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราอ่านคำถามแล้วใช่ไหมแล้วเรามาตอบอ่านคำตอบอ้าวคำตอบทำไมถูกเยอะจังเลยให้เราขึ้นไปอ่านคำถามใหม่นะคะอ่านให้ดีๆค่ะอ่านคำถามใหม่ให้ดีๆแล้วก็ค่อยมาเลือกคำตอบนะคะเวลางงนะนี่คำแนะนำ ขอไข่ ห้ามพูดโทรศัพท์ขณะขับรถ ขอควายห้ามหยุดหรือจอดรถคุยกันกลางถนน งองูห้ามหยุดรถให้คนข้ามทาง ตอบงองูนะคะ เพราะเขาบอกว่าข้อใดผิดค่ะ ไม่ใช่ข้อใดถูก <laughs> ข้อใดผิด และส่วนใหญ่นะคะ คนที่ตอบผิดเนี่ยคืออ่านแล้วสับสนค่ะ อ่านแล้วเลือกผิดสับสนนะคะ อันนี้ตอบข้ององูห้ามหยุดรถให้คนข้ามทางข้อเนี้ยผิด มันต้องหยุดนะคะ คนจะข้ามถนนข้ามทางมาลายเดี๋ยวนี้ก็มีข่าวเยอะมากเลยเห็นไหม กด ถูกนะคะ เขาก็จะเฉลยออกมาเลยค่ะว่าเราอ่ะถูกหรือผิด เฉลยถูกนะคะคำถามถัดไปปึ๊บถ้าระดับน้ำมันเครื่องยนต์สูงเกินไป จะมีผลอย่างไร กอไก่ ลดความร้อนของเครื่องยนต์ มีผลอย่างไร ลดความร้อนไม่ใช่นะคะ ยืดอายุการใช้งานของรถยนต์ให้ยาวกว่าปกติ อันนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ ทำให้เกิดแรงดันสูงในห้องเครื่องยนต์และมีควันขาวอันนี้เก็บไว้ก่อน เอ๊ะแปลกๆ น่าจะใช่ เอาเก็บไว้ในใจก่อนนะคะ ข้อขอควาย งองู เกิดการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ลดมลพิษ <laughs> ผิด เขา อันเนี้ยนะ ข้อที่เราควรตอบคือข้อคอควาย กอไก่ขอไข่งองูเนี่ยเป็นข้อที่ถูกหมดเลย เขาถามว่าถ้าระดับน้ำมันเครื่องยนต์สูงเกิน แปลว่าอะไรคะ แปลว่ามันไม่พอดีค่ะ ไม่พอดีแปลว่าคำตอบเนี่ยมันจะต้องเป็นคำตอบที่ผิด ไม่ใช่คำตอบที่ถูก เพราะฉะนั้นกอไก่ขอไข่งองูเนี่ยถูกหมดเลยค่ะ ถ้ามันดี ถ้าเราเติมตามปกติมันจะต้องเป็นแบบนั้น ทีนี้พอเราเติมเกิน มันจะต้องทำให้เกิดแรงดันสูงในห้องเครื่องยนต์และมีควันขาว เอาเราลอง ตอบดู 1 2 3 กดจึ๊บ โอเค ถูกเห็นไหมคะ อ้าวทำไมเด้งออก เมื่อกี้ <laughs> เด้งออกเฉยเลย อ่ะ มันเด้งออกไป กดเข้าไปใหม่ได้ ถ้ากดเข้าไปใหม่นะ สมมติเราออกในระหว่างกลางคันนะคะ สมมติเราทำได้กี่ข้อก็ช่าง พอเราออกอ่ะ มันเด้งออกไปอ่ะ แล้ว มันจะเข้าใหม่นะคะ พอเข้าใหม่ก็เริ่มใหม่นะ เพราะฉะนั้นทำให้ครบ50ข้อนะคะ เราจะได้รู้นะว่าเราได้กี่คะแนนนะคะ เนี่ย อ่ะ ถามอีกสักข้อหนึ่งนะ เมื่อพบเห็นเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจร ข้อนี้ถูก แต่อ่านให้ครบนะ ครูจะบอกอ่านให้ครบนะคะ ขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะเข้า ทางเดินรถ2ทาง อันนี้ผิดนะคะ ขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะกลับรถในทางข้างหน้า อันนี้ผิดค่ะ ขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะเข้าทางเดินทางเดียว <laughs> ไปข้างหน้า นั่นแหละ คือผิดหมดทุกข้อ เมื่อพบเครื่องหมายเนี้ยควรจะขับให้ช้าลง และก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามสัญญาณไฟนะคะ เพราะมันเป็นสัญญาณไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองเนาะ ทีนี้อ่านให้ครบทุกข้อนะครูจะแนะนำเรารู้แล้วแหละเราอ่านปุ๊บเฮ้ยก็ไกลถูกว่ะ แต่เราก็อ่านข้ออื่นด้วยนะคะ มันจะได้รู้ว่าเอาอะไรมาหลอกเรานะ เราจะได้รู้ว่าเขาเอาอะไรมาหลอกเรามั่งนะคะ เพื่อเราจะได้มีไหวพริบในการตอบข้ออื่นนะคะ กดปุ๊บถูกเนี่ยนะคะ ลองทำดูนะ อันนี้แนะนำนะคะ ใครทำแอปนี้ได้นะ ได้หมายถึงไม่ใช่ได้20 30นะได้47 48 48 49ได้โอ้ยฉันได้50อันนี้ดีมากเลยนะใครได้49 50เนี่ยแสดงว่าไปสอบยังไงก็ผ่านแต่ถ้าได้6 46 47 45 46 45 46อันนี้แสดงว่าก้ำกึ่งนะเราอาจจะได้44ก็ได้วันสอบหรือบางคนโอ้ยทำกี่วันมีนักเรียนเนี่ยมีคนมาติดต่อครูนี่แหละเขาบอกว่าเขาทำกี่ทีกี่ทีเขาก็ได้43ถ้างั้นไปสอบตกโดยไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ43ยังไงก็ตกนะคะ ถ้าทดลองทำที่บ้านแต่เขาไม่ได้ทำแอปนี้นะเขาทำแอปอื่น เขาทำข้อสอบอีกตัวหนึ่งเขาบอกเขาทำได้43คะแนนตลอดเลยบอกนั่นแหละตกชัวร์ <laughs> ไม่ต้องสงสัยเลยยังไงก็ไม่ผ่านนะคะเพราะเขาทำกี่รอบก็ไม่เคย45เนาะอันนี้ลองทำกันดูนะคะเอามาฝากค่ะ ฝากกระดิ่งนิดนึง ปึ๊บเอาออกไปนี่เข้าหน้านี้ ทีแรกอะเมื่อกี้เนี่ยครูให้เราทำตะลุยข้อสอบ50ข้อใช่ป่ะเนี่ยตะลุยไอ้ตัวสีเขียวๆนะติ๊กถูกฝั่งซ้ายมือเนี่ยทีนี้ถ้าเราอยากรู้เรื่องอะไรการขับขี่รถยนต์การขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะแนวข้อสอบพร้อมเฉลยอันนี้ก็จะเป็นแนวข้อสอบพร้อมเฉลยมีหมดเลยนะคลิปสอบปฏิบัติ รอบรู้เรื่องการขับขี่มันมีหลายเรื่องนะเราสามารถกดดูได้หมดเลยนะคะ เด็กหัดขับก็มีเนี่ยการขับขี่รถยนต์คลิปสอบปฏิบัติอ่ะเราลองกดดูดิคลิปสอบปฏิบัติ เห็นไหมมีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ เนี่ย เห็นไหมมันมีคลิปนะคะมีคลิปว่าท่านี้ต้องทำยังไงสอบท่านี้มีอะไรบ้างนะคะเรื่องกฎหมายเรื่องกฎจราจรทำยังไงพอถึงป้ายนี้พอเราไปสอบเจอป้ายนี้ต้องทำยังไงนะคะ นี่มีหมดเลยนะคะกดดูมีคลิปเนี่ยกดที่เป็นตัวสามเหลี่ยมนะคะกดดู มันมีให้ศึกษาเยอะนะคะมีหลายแบบนี่รถจักรยานยนต์ก็มีก็เป็นคลิปเห็นไหมคะคลิปของมอไซค์นะ มันดีมากเลยค่ะแนะนำเลยนะคะแอปเนี้ย มันมีทั้งเนี่ยมีทุกอย่างเลยมีแนวข้อสอบเฉลยแล้วก็มีนะอ่ะตัวนี้อ่ะแนวข้อสอบพร้อมเฉลยอันนี้ว่าด้วยกฎหมายมันเป็นหน้าตาเป็นไงอะครูนี่ไงเห็นไหมมันจะเป็นคำถามนะคะเป็นคำถามพร้อมคำตอบแต่ครูจะบอกว่า ใครอยากสอบแล้วผ่านจริงๆ อันนี้ได้คร่าวๆนะแต่ที่ทำจริงจังอ่ะมันต้องเป็นอันที่ครูแนะนำทีแรกนะคะอันนี้ได้คร่าวๆค่ะคร่าวๆเท่านั้นอย่าทำจริงถ้าเราโอ้โหเราอ่านแล้วก็จำแต่คำตอบอ่านแล้วก็จำแต่คำตอบที่ถูกเราอ่ะจะขี้เกียจอ่านไอ้คำตอบที่เขามาหลอกเราอ่ะสรุปว่าพอเราไปสอบจริงนะ อ๋อสรุปจำไม่ได้เฮ้ยวันนั้นข้อไหนวะข้อนี้ก็ใช่มั้งข้อนี้ก็ใช่มันจะมีคำถามที่แบบว่ากำกวมอยู่นะคะ อันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูกอะไรเงี้ย คืออันนี้อ่านโดยคร่าวๆอ่ะได้แต่อย่าจริงจังถ้าจะเอาจริงจังอ่ะคืออันเมื่อกี้เนี่ยที่ครูบอกให้ทำอ่ะทำแล้วก็จะมีให้เราเลือกเองว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดอ่ะอันนั้นจะทดสอบตัวเองได้ด้วยนะคะว่าตัวเองมีความรู้จริงเปล่าแต่ถ้าอ่านอย่างเงี้ย จำไปจำมาก็สับสนค่ะข้อสอบมีเยอะมากเลยนะมีเป็นพันพันข้ออย่างเงี้ยเราจะไปจำไงให้มันหมดได้นะคะจำไปจำมาล้นค่ะ เดี๋ยวก็ผิดนะคะ อ่ะเนี่ยตามนี้นะ ออกซินี่ ก็ลองทำกันดูนะคะลองทำดูเนี่ยมีเยอะแยะเลยข่าวสารรถยนต์ก็มีนะข่าวสารยานยนต์เนี่ย